หนัง
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ พวกของทาง Axe.FunnyG แล้วตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft ใน episode ที่หกกันแล้ว ซึ่งน่าจะเป็น part สุดท้ายหรือเปล่านะ <laughs>
มาอย่างนั้นแล้วฮะมาอย่างนั้น
อ่าไม่แน่อาจจะมีตอนพิเศษได้ ใครจะรู้ โอเค สำหรับภารกิจของเราในวันนี้นั่นก็คือการไปเซตหย่อมังกร
ย่อ
เซตหย่อครับผม
อืมออกเตียงไปนอนด้วย
อ่าฮะ พกเตียงมาด้วยเหรอ
เป็น
พกเตียงมาด้วยเหรอเนี่ย พกเตียงมาด้วยเหรอ
โอ้ฝนตกแรงจริง
ใส่ได้ไหมเนี่ย โอ้ยไม่ได้ อาจจะมีพลังงงบางอย่างอยู่ก็ไปไล่ งงดิงงดิงง
ๆงวยงวยงวย
งง งงเหมือนกัน โอ้โห เป็นการเคลียร์ของที่แบบปวดกระบาลมาก
เก็บเก็บเก็บ
เคลียร์แล้ว เคลียร์อีก เคลียร์แล้ว เคลียร์อีก หรือไม่ถ้าช่วง
เก็บ
ช่วงพิเศษจริงๆพี่อาจจะต้องหาไอ้นี่พี่ อะไรนะ เอซิตี้อ่ะ
เอ็นซิตี้
กับเรือ
นึกว่าจะไปหา Ancient City
เอออย่าดีกว่า
เราจะไปหา Warden
ไม่เอาดีกว่า ปวดหัวกับมัน โอเค พร้อมละ
แข่งดี พกไปด้วย ต้องใช้
เราจะไปทางไหน เราจะเริ่มจากตรงไหนก่อนดี ไม่ใช่ว่ามันชี้ไปใต้บ้านเราอีกนะพี่พอเลยนะ
โอ้ โอ้ my god โต ไปดูทางหลังบ้านกัน
เอลกาโต
อ่ะ
แมว
หนึ่งสอง
สองสาม ไปไปทางนี้ไปทางนี้
ลอยไปทางไหน
ไปทางนู้นไป
เฉียงออกไปทางนี้โอเค
โอเค
มันก็ตรงยาว
เอิ่ม ยาวเลย ยาวเลย อ่ะพี่ยังใส่รองเท้าทองอยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ต้อง อะอ๋อพี่ไม่มีรองเท้าเพชรน่ะ
พี่ใส่รองเท้าทอง อือฮะ
ใส่ไว้ เพชรหมดทำชุดหมดเลย
เพชรหมด
ไม่ให้หมด
แต่มันก็หมดจนได้
เออแชมป์
ฮะ
ทำรองเท้าหนังก่อน
เออ อ๋อ
ทำพาวเดอร์เนี่ยแทน
อันนั้น เออ จริงด้วย
มีหนังไหมมีอยู่อันเดียว
ไม่มี ไม่มีพิกเจอร์อะ
อ่ะฟีเจอร์
เราไม่ได้ทำฟาร์มวัวด้วย
หาวัวแถวนี้ ม้าก็ได้ เราต้องการหนังแปดชิ้น
ขอดูม้าหน่อย
ชอบม้า
ชอบม้าชอบม้ารูปร่างหน้าตาอย่างเงี้ยถามหน่อยไอ้เจียชอบม้าชอบม้า ถ้าม้าขาวผมไม่ตีนะ โอเค
โอเคได้มาหก
อ่ะนี่จะทำอะไรอ่ะ
ทำรองเท้าหนัง
เออ ยังไม่ได้เตรียม
เราจะได้เดินไม่จมหิมะ
เออ จริง ยังไม่ได้เตรียมน้ำเลยนี่หว่า
เตรียมมาแล้วสองถัง
โอเค
เตรียมพร้อม
เข้าที่
โอเค
ระวังปี๊ด
หนัง โอเคหนังอีกหนึ่งอยู่ตัวนี้ มีหนังไหม
เออพี่ อันนี้ความสามารถมันคืออะไรนะ ดูให้หน่อย
ไหน
ลืม
โอ้
ยัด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 ไปเท่านั้นอ่ะ
เมนดิ้ง ป้องกันไฟกับลด damage ตกจากที่สูง
โอ้โห ดีขึ้นเยอะ ถึงว่าไม่เจ็บอะไรอ้าวพี่ไม่ได้สร้างรองเท้าหนังเหรอ
ก็คือตก นะ
รองเท้าหนัง
หนังนี้ไม่ครบ
อ้าว
ขาดอีกหนึ่งอัน ขาดทิ้งหนึ่งอัน
หาแถวนี้ หนึ่ง
นั่นไง
นั่นนะ
หนังเยอะๆไหม มีหนัง ได้ครบละ เอาไปคนละคู่
เอ จะได้เดินสะดวกหน่อย
โอเคหนังครบ
โอเคเก็บไว้
ไปเลย
เดี๋ยวเวลา let's go let's go yes no โอเค
เดินขึ้นไปเจอ ruin portal เหลือให้
อ่าในดงโยนหน่อยดิพี่
เป็นไงเดินสะดวกเลยไหม
สะดวกขึ้นเยอะ
เนี่ยแหละเดินไม่จม
ไม้ให้จม
อย่างนี้ก็มาแล้วพกไว้ด้วย
ไหนๆแล้วก็นั่นแหละ เอาหิมะเลย อ่าฮะ อ่ะพี่ ลองลองปลาหน่อยดิ มันจะโยงไปทางไหนต่อ เฮ้ยพี่มันถอย
ฮะ เกิดอะไรขึ้น
ไม่จริงใช่ไหม ไม่จริงใช่ไหมพี่ มันไม่ได้อยู่ล่างบ้านเราใช่ไหมพี่
มี
ลองปลา ลองปลาเช็คทีนึง ไม่ได้อยู่ใต้บ้านเราใช่ไหม เออ เออ
มันมันต้องไปทางนั้นแล้ว
เออ
ทำไมอย่างนั้นแล้ว
เดี๋ยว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 มันไม่จริง ไม่ไม่ไม่จริง คุณยังไม่ลงไปทางนั้นเด็ดขาด ไม่เอา
ทำไมอย่างนั้นแล้ว
เอ่ม ไงดีอะ
อ่ะเอ๊ะมันอาจจะเบี้ยวก็ได้ลองไปคิด
ลองลองลองดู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 เออเออพี่ใต้นี้ใต้นี้นี่นี่ใต้นี้ใต้นี้ใต้นี้
เฮ้ย ล้อเล่นหรือไงเนี่ย
โอ้ โยนไปทางไหนโยนไปทางไหน
มันตกอยู่ตรงนี้เนี่ยที่พี่กระโดดอยู่เนี่ย
อ้าว แย่ละ เอาไงดี
ล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ย
อือหือ
ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว
โอ้ขุด
โอเค ลงมาชั้นลึกเลยฮะ เออเฮ้ยใช่แล้วแชมป์
ใช่ใช่ไหม
ใช่ใช่ลงมาเลย
น่าเยี่ยม
เนี่ยหินอย่างนี้แหละใช่เลย
เหตุเหตุที่นี้ที่แน่ๆเราต้องหาให้เจอพี่
นี่ไง
เดี๋ยวปักเออเออ
นี่ไงรูทางเข้าอยู่เนี่ย
เยี่ยม
เนี่ยรูทาง
มีครบทุกอย่าง <laughs> แม่งเอ
เข้าเลย ครบจ้บเลย
ย โอ้พี่ตรงนี้ก็เออตรงนี้ก็ได้
ห่างจาก Ender Tower แค่ร้อยกว่าเมตรเอง จะจอดเลยไปเลยล่ะ
เนี่ยนะตรงรูนี้ก็เข้าได้ ไม่ใช่เปิดออกมาเจอประตูนะ ปักไฟไว้ด้วยหน่อยก็ดีนะพี่
ไปหมด
เราอยากสำรวจไปให้ทั่วๆเลย
โอเค เออ
อืมก็แค่บ่อน้ำโง่ๆ
ตะกี้เราเจอแมงง่ามกันตรงไหนนะ
นั่นน่ะดิ
มันต้องอยู่มุมแถวๆนั้นแหละถ้าเจอแมงสาบงามอะ มุมที่เราเจอ
แถวๆนี้ป่ะพี่
เออ
แถวๆนี้ ทางนี้พี่อยู่นี่ผมนี่อยู่นี่
ทางใหม่เหรอ
เออทางใหม่ทางใหม่เจอหนังสือเจอหนังสือ
ทำไมเราเดิน อู้
โอเคพี่ล่อให้หมดเลย
ซิลทัด
เอาให้หมดพี่เอาให้หมดเดี๋ยวเอาใยก่อน
มันเป็นที่ขุดเพชรด้วยนะสิ มันไม่ใช่ขวาน แต่ก็ได้เหมือนกัน
เอาไว้ตกแต่งเดี๋ยวขอคุณข้างบนหน่อย
เออแชมป์
ฮะ
แชมป์มีขวานซิลทัดไหม
ไม่มีอ่ะ
อ้าวไอ้ขวานทองตอนที่เราอยู่ในนรกไม่ได้เก็บมา
เออ อยู่ในกล่อง อีกทีหนึ่ง เอากล่องไหมนี่
อาจจะชั้นหนังสือ
อู้มีเอ่อ Frost Walker Efficiency สามผม
กล่อง
อ๋อนี่อ่ะพี่เอานี่อ่ะ
อ๋อ
โยนให้เลย
โอเคมีสมุด
กล่องมีแค่นี้เหรอมันไม่น่ามีแค่นี้พี่เอาจริงๆมันไม่น่ามีแค่นี้
เดี๋ยว ของเต็ม อ่ะเตรียมละ
โอเคโอ้ยเดี๋ยวสักทีเนาะพี่
แล้วใครมันจะไปรู้ว่าอยู่หลังผนังเนี่ย
เออ
หาไปเถอะเนี่ยมันอุดอยู่อย่างนี้
เนี่ยเนี่ยเราเดินมาหลายรอบเนี่ยมากตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยโดยเฉพาะไอ้ตรงนี้เนี่ยแถวๆเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อืม
แล้วมันคือทางที่ผมเข้ามาเนี่ย
ใช่ปากทางเข้าเลย
เออ
แล้วมันอยู่หลังผนังเนี่ย
เออ
ก็หาจนเจอว่าไอ้ผีร้องทิ้งขยะแบบ
มา เดี๋ยวทิ้งทิ้งขยะดีกว่าปวดหัวกับมัน
โอเคตึงตึงตึงของไม่จำเป็นในกระเป๋า
อันนี้ไม่เออพี่ Eye of Ender พี่มีเท่าไหร่
เออพี่ใส่หมดแล้วตรงชั้นมีเท่าไหร่
อ้าว หก
อืมใส่เลยเปิดพิธีเลย
โอเค
อ่าเปิดพร้อมมือไล่
ไป พอมือไล่ใจไม่รู้ไปแล้วกู
โอ้
โอ้เราอยู่ตรงโอ้เอ๊ะ
เออไม่มีอะไรคุ้มกันหัวเลย
หาระยะยิงก่อนแล้วก็ไปปิ้วโดนไหม
ทำอะไรคิดตั้นเฮ้ย
อเดดับหนึ่ง
ลูกธนูหายเออแชมป์
ฮะ
ลูกธนูพี่หมดพี่ไม่รู้ไปเผลอกดทิ้งตอนไหนมีสักอันนึงไหม
อ้าว อ้าวพี่มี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 
อืมกดคิว
ไปไปเรามาจัดการกันเถอะพี่เราได้จบ
เรา
ลิงสูงนิดนึงดับยัง
กระพือปีกใหญ่เลย
โอ้ย
เออ
มันมันพังไปกี่อันเลยตอนเนี้ย
จะไปแล้วนะ เหลืออีกเพียบ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวผมต่อตัวเดี๋ยวผมต่อตัว
ระเบิดไป ลมหายใจมังกร ทำอะไรได้ไม่รู้เก็บมาก่อน
ต่อตัวต่อตัวกำลังต่อตัวพี่
ต่อตัวอยู่ตรงนี้
เนี่ย
อ๋ออันที่เป็นกรงเหล็กเหรอ ที่ได้ราดน้ำไว้ ถ้าจะโดดลงมา มันมีกรงเหล็กสองอัน
เออมีทำลายอยู่กี่อันเนี่ยตอนเนี้ย
นะสองอันที่เป็นกรงเหล็กอุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอเครอดอยู่
อ้าวเสียงงั้นเลยเหรอ
ใช่
นะที่เป็นกรงเหล็กนะ เราต้องกระโดด
ขอยืมหน่อย
จะต่อตัวขึ้นไปใช่ไหม
ใช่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 พี่ล่อไปก่อนล่อไปก่อน
มันยัง ทำอะไรไม่ได้มันหิวไม่หยุด มันอยู่ตรงกลาง
ว่าไงเปรต
อุ้ย มันบินโฉบ ไม่อยู่นี่
เอาแค่หนึ่งสแต็กก็พอละ
อุ้ย อุ้ยลมหายใจมังกร โอ้ยเลือดเหลือครึ่ง
เอาพี่เก็บได้เลย
ระเบิดยัง
ยัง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  ยังหาทางขึ้นก่อน
อุ้ยเลือดเหลือสี่หลอด ไม่ดีละ
โอ้ยเฮ้ย
เอาเกิดอะไรขึ้น
อ้าวติดโหแม่งอยู่ตรงนี้พอดี
หิวไม่หยุดเลย
โอเค เสร็จกูมึงเออ
แชมป์เดี๋ยวพี่ราดน้ำ อันนี้
โอ้ยปุ๊บโอเค ได้อยู่ อีกที่เดียวที่เดียว
อาหารหมด มังกรกระดุ หิว หยุดหิว
พยายามเฮ้ยพี่อย่ายิงมาทางนี้ ไปที่อื่นก่อน พยายามอย่ามาทางผม
โอเค รอไปทางอื่น อุ้ย มังกรโฉก อุ้ย
โอเค
อุ้ย
เรียบร้อยพี่ ล่อแม่มเลย
ลาดน้ำลง จังหวะนี้ต้องดาบต้องดาบ
พี่ระวังธนูผมนะ
ตีอยู่ เฮ้ย Enderman warp ตามมังกร
โอเค เอาเดี๋ยวมันยังมีอีกเหรอ
มีบนนั้น จุดที่เรามองไม่เห็น
โอเคพี่ โอ้ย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 พลังหมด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 
ระวังลมหายใจมังกร
พยายามพยายามใกล้ยังใกล้ยัง โอ้ย
อุ้ยกระโดดตีกระโดดตีนิดเดียว
อีกเดียว
อุ้ยลมหายใจมังกรเออฮะ
สวย หรือเปล่า ไม่ใช่ อ้าวพี่
ไม่นะ เออ
เออ ตายอะพี่
ตายสิ
อ้าวชิบหายแล้วผมต้องสู้คนเดียว
โดนลมหายใจมังกร
โอเค อ้าว แล้วมังกรไปไหนอะอ้าว มังกรก็ตายแล้ว
เออใช่แล้วพี่โดนลมหายใจมันตายด้วยจบเลย
แล้วผมเอาไงกับชีวิตอะ
เดี๋ยวพี่กลับไปแป๊บนึงรูลงเลย
เอ๊ะ
รอแป๊บโถ่เอ้ย
เออ
ตายเพราะพิษมังกร
โอ้ย พี่ไม่ได้ save ไว้เหรอ
save อะไรล่ะ
เดี๋ยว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 เอาเดี๋ยวเอาทางยับไปในที่ End City ก่อนแป๊บนึง
ได้หลุมศพเป็นที่ระทึกเลยกลับบ้าน
พระเอกตายตอนจบฮัลโหล
ขอไป อู้
โอ้โห มันอยู่ในการคำนวณ
เข้าไปแล้วเหรอ
อะไรพี่
จะเข้าไปแล้วเหรอ
ยัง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 ไม่เข้า พี่เก็บไข่ยัง
ยังเลยพี่ไม่มีคบเพลิงนะเดี๋ยว
อ้าวอ้าวพี่ นี่เอาไป ตรงผมตรงผม
โอเคจำมาแล้วไปเลย
โอ้ยกำลังทางทำทางขึ้นดีๆครับ
โอ้ยเดท
โอ้ย ลงเละลงแรงไปหน่อย
เดทที่ขุดถึงกับซ่อมเต็มเวลเลยแม็กเลย ไข่จ้า
อืม โอเค ถ้าถ้าจะมีวิธีเข้าก็มีแค่วิธีเดียวอะพี่
Ender Pearl
ใช่ ไว้พี่เรามาจบเกมกันดีกว่า ในเวลาโดดกลับบ้าน จะได้ ending อย่างมีความสุข โอเค
มาค่อยสุกเท่าไหร่เลย
อ่ะเก็บแล้วใช่ไหมพี่
อ่าไข่มาแล้ว
โอเค เอ้ยเดี๋ยว Ender Pearl
เนี่ยมาจากไหนวะเนี่ย
อาจารย์ติงนะเราทำฟาร์ม Enderman ก็ได้นะพี่
อ่า อ่าได้ไข่ละเอาไปทอดกินกันดีกว่า
โอเค ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้า อาจจะมีตอนพิเศษ ไปละวู้ฮู้
โอ้ย
โอ้ย
ต้องมาตายเพราะลมหายใจมังกร
โธ่จบสักที